แฟนขอลดสถานะให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกเลยนะครับให้คุณเอออไปกับเขาเลยนะครับบอกโอเคจริงๆเราก็ไม่อยากเลิกหรอกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเอ่ออยู่อยากจะลดสถานะก็เพื่อความสบายใจของของคุณนะก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ตามใจคุณเลยเนาะนะครับการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เขาช็อกนะครับมันจะทำเพราะว่าเขา expect นะครับหรือว่าเขาคาดหวังว่าคุณจะต้องง้อต้องแบบว่าไม่ยอมเลิกนู่นนี่นั่นการที่เขากล้าบอกเลิกคุณแสดงว่าเขาเห็นว่าเขาอะนะครับเหนือกว่าคุณครับแล้วคุณค่าต่ำกว่าเขาครับการที่เรายอมรับเลยนะครับมันจะทำให้สมองเขาช็อกแล้วเฮ้ยหรือว่าฉันคิดผิดวะนะครับอันนี้เป็นอันแรกนะครับข้อที่สองครับให้คุณไปปรับลุคครับจากไม่เคยสวยให้สวยนะครับจากดำเป็นขาวนะครับต้องให้มี before after นะครับเพราะว่ามันจะช็อกสมองเขาอันดับสองครับก็คือเขาจะว่าเอ๊ะทำไมตอนอยู่กับฉันมันไม่ค่อยสวยเลยตอนอยู่กับฉันน่ะเอวมันไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับทำไม เอล เอส ทำไมเดี๋ยวนี้มันสวยเดี๋ยวนี้โอ้โหทำไมแต่งตัวเซ็กซี่นะครับทำไมดูชีวิตดีจังดูรวยขึ้นนะครับดูแบบว่ามีความสุขขึ้นดูชีวิตดีขึ้นนะครับเขาก็จะเอ๊ะครั้งที่สองแล้วเฮ้ยหรือว่าฉันคิดผิดวะนะครับเนี่ยเขาจะเอาไปคิดแล้วนะครับว่าการที่เขาขอลดสถานะมันถูกไม่ถูกนะครับแทนที่เขาจะเอาความสนใจเขาไปที่อื่นเขาจะกลับมาสนใจคุณมากขึ้นครับข้อที่สามนะครับให้คุณนะครับไปออกสังคมครับในลุคใหม่ของคุณนะครับในโปรไฟล์ใหม่ของคุณนะครับให้ออกสังคมนะครับไปเที่ยวบ่อยๆนะครับไปกับเพื่อนบ้างนู่นนี่นั่นนะครับอัปเดตนะครับชีวิตที่มีใหม่ของคุณนะครับในโซเชียลของคุณนะครับเขาจะรู้สึกว่าเอ้าทำไมเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันสวยขึ้นแล้วมันออกเนี่ยไปเดี๋ยวไปงานนู้นงานนี้เดี๋ยวมีคนมองแน่เลยเนี่ยฉันไม่ได้แล้วต้องกลับไปขอสถานะนะครับการทำแบบนี้มันจะทำให้เขานะครับอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะมากลับมาขอสถานะกับคุณเองครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับคุณแนะนำมาลงคลาส Dark Game ครับเป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขานะครับคลั่งรักแล้วก็เสพติดคุณไปตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดฆ่าตัวตายครับใครที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำมาลงด่วนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับเดี๋ยวเขาจะหายจากคุณไปตลอดชีวิตครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ